สวัสดีครับ เอฟ ซี เด้อผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีมื้อนี้มา หาอาจารย์สวรรค์กรงสวยครับคงอาจารย์สวรรค์ผ้าต่อ นี่ครับเจ้าของเพิ่น ผู้ใด เล่นซับอยู่เอียงก่อกลุ่มเฟซนกดินก็สิเห็นสิรู้จักเพิ่นอยู่ดอกครับ มื้อนี้มาหาเพิ่นอยู่เฮียนเลยพี่น้อง มาเอากรงผ้าต่อผมบ่ได้เล่นนกดินหรอกครับแต่ว่าเอาไปให้ทีมงาน นะครับมื้อนี้มามาเบิ่งนกลูกผสมเพิ่นครับพี่น้องครับนี่โรงงาน อ่าเพชร อ่ากรงผ้าต่อกับซ่านนะครับนี่ กรงผสมเพิ่น นะครับอยู่บ้านหนองอีกุ่ม ตำบลดงกลางอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับห่างจากบ้านผมประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ เห็นเพิ่นตะโดนแล้วพี่น้องฮู้จักกันมาโดนแล้วนะครับ อ่านี่นกซ่านครับผม นกสายสายดินสายดินผู้ใดเป็นสายดินกะสิ นี่แหละครับ โอ้ปล่อยเขาล่มกุ๊กกุ๊กกูเลย นะครับ นี่ครับภาพพี่น้องว่าเบิ้ง นี่แหละโรงงานผลิต กรงพาต่อนะครับโอ้งามดีพี่น้องนี่ผู้ใดเรียนนกดินนี่ พ่อเอาครับงามมิลิไม้ซัก ทักด้วยไว้สแตนเลสข้างในเป็นสแตนเลสนะครับ กรงผ้าต่อนกดินโอ้เห็ดน้ำหมดเป็นหนึ่งเด้อผู้ขา ใครเนี่ยตัวนกพะเนียดใส่แล้วมานอนเว้น กับผมสร้างอันนั้นล่ะรักมันของกันนั่นล่ะก็ผมจิบ่อยากเรียนนกดินนะครับ นี่แหละครับผมงานฝีมือพี่น้องงานฝีมือนะครับ ใส่ความเพียรได้ขึ้นยากก็ได้ผลมาว่ามันได้ง่ายนะขายดีอยู่แต่ว่าเฮ็ดยาก ครับ ครับผู้ใด สนใจก็ สั่งก็ได้ครับเดี๋ยวสิถ่ายคลิปเดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไปเด้อเดี๋ยวสิให้เพิ่นให้เบอร์โทรไปตอนนี้มี มีคิวอยู่ประมาณจักใบบ่ครับไอ้
อะไรครับ
อันนี้ครับ
มีคิวอยู่ประมาณเกือบห้าสิบใบครับ
เกือบห้าสิบใบครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งผลงานครับ
แต่ว่าตอนนี้ได้ยี่สิบแล้ว
อืม ตอนนี้ได้ยี่สิบแล้วครับพี่น้องสั่งตัวนี้ก็สิได้อยู่ก่อนปีใหม่ <laughs> ได้แน่นอนครับ
ได้ยี่สิบแล้ว
อืมบริการส่งถึงบ้านเลยครับ เดี๋ยวส่วนราคายังโทรมาสอบถาม กับเพิ่นนะครับกับสร้างเดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไว้ วันนี้มาหาเพิ่น มื้อนี้เอาไว้ต้นนกบ่ครับไอ้นี่
ครับบ่ได้ไปครับครับ
อืม
เรียกอะไร
ครับใส่ใส่ตัวไหนตัวหลักครับนี่
ตัวรักเป็นเดี๋ยวบอกให้เป็น
อืม นี่ครับเป็นเทิงตะกี้เพิ่นเป็นสายพะเนียดแหละพี่น้องแต่ปัจจุบันเพิ่นเล่นเพิ่นเล่นนกดินนะครับ แล้วคนสร้างเนาะเฮ็ดซ่านขายพร้อมนะครับเฮ็ดกรงพร้อม เฮ็ดกรงผ้าต่อผมครับบทซ่าน ครับ นี่ครับ
ตัวรักเป็นตัวนี้ครับ
โอ้
ตัวคูณสับครับตัวนี้
ครับ เอา
คูณสับ สายแลน
เฉลยจากตัวแล้วครับนี่
ตัวนี้เฉลยสามสิบนี่ครับบ่ทันหลายครับ
อืมสามสิบ
บ่คือนินจานินจาเป็นร้อยครับ
ครับ
แต่ว่า ตัวนั้นบ่นินจาครับ
อืม
แต่ว่าผมผสมมันแต่ผมเลย บ่ค่อยเล่นมันปานใดนะครับ
ครับคันคันผสมแล้วนี่เอาไปต่อดีคือเอาบ่อนกต่อดิน
ก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ
อืม
ใช้เวลาปรับสภาพจิตใจแหน่จักหน่อยครับ
ครับนี่ยินเขาจะว่าจั่งซั้นเนาะ <laughs>
มันอยากดิ้นอยู่เลย
อืม คันมี เอฟ ซี ตัวอันสนใจนี่ราคาหลายปานใดครับนี่สามสิบกว่าตัวนี่เฉลยนี่
เปิดเปิดครับเปิดพูดครับเปิดอยู่หมื่นแปดครับผม
<laughs> เปิดอยู่หมื่นแปดนะพี่น้องเนาะสิบแปด
รับประกัน
ใบเทารับประกัน
รับประกันทุกอย่างครับ
รับประกันทุกอย่าง
รับประกันผลรับประกันแลนครับ
ครับ อืมบ่ขัน
รับประกันโยนคู่ว่ามีครบครับตัวนี้ตัวนี้ครับ
อ่า บ่ขันแต่แนะนำเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมเอา
เป็นนกหานกดีครับ
อืม
เจ้าพูดครับตัวนี้กับตัวนี้กับแบงครับตัวนี้แบงหาพันครับ
อืมตอนนี้แบ่งอยู่หาพัน
ตัวนี้สามเคหน่อยครับสามเคหน่อยครับ
สามเคเล็กอ่า
นี่ครับเรื่องเอาติดอ่างทุกตัวด้วยนกผม
อืม
ติดอ่างทุกตัวนกเป็นแผล
โอ้ สมราคา สมราคา
เปิดแห้งไปเรื่อย
อืม
ไม่เป็นนกสายแลนครับตัวนี้
ครับ
แลนอ้อมรักเลยครับ
อืม เอาเด้อพี่น้อง ผู้มักนกดิน สายคลาสสิกอะติดต่อได้ครับผม อาจารย์สวรรค์
เป็นสายเดียวกันครับบักนินจาครับ
อ่า สายเดียวกันกับนินจานะครับ โตอันโด่งดังเฉลยร้อย
ครับ
เฉลยร้อย ครับ
นี่ครับสเตียบแลน
โอ้ย มันจะลอยกันมาเล่นนกดินนำกันวะนี่
สเตียบแลนมันก็ดีขามไปขามมาขามไปขามมาเห็นนะครับเนี่ยครับเนี่ยมันเป็นนกขาปะไตนะครับ
<laughs> อ๋อ ครับ
ถ้าถ้าเป็นยางมันก็แค่ก้าวก้าวน้อยเดียวนะครับ
ครับ
มันอยู่ว่าคอยบ่คอยลงลงไปน้ำท่านนะเห็นว่าสายแลนนะครับมีสเตียบขามันนะครับนะครับ
อืม ครับอ่า
มันยางมันแลนอ้อมเวียนไปเวียนมาอยู่พร้อมนี่ครับ
ครับโอ้ เป็นความรู้ใหม่เด้ครับอาจารย์นี่บ่
อันนี้นี่เป็นนกอ่าอ่ายืนสดสายยืนสดกับมีเดินแน่นะครับบ่ขาบ่ตายดอก
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าก็ที่บ่บ่บ่ได้ว่าแลนคือหมู่นี้นะครับหมู่นี้อายุเขาขวบนี่ถ้าลูกมันอายุเขาขวบนี่คือมันจะแลนทุกตัวเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยครับ
อืม
แม้นท้ายขนก็เรียนได้ครับเพราะว่าสายเลือดมันนิ่งครับ
ครับ เป็นลูกเพาะ
เขาเบิ่ง
ลูกเพาะเจ้าของเองเนาะครับเนาะ เพาะอยู่นี่เลย
อ่าตัวนี้น้ำเข้ามาครับ
นำเข้ามาครับ
ตัวนี้น้ำเข้ามาแต่ว่ามีทายาทแล้ว
ครับ
พร้อมพร้อมแบ่งคือกันครับทายาท
ครับอืม เอา
ทายาทมีนะครับ
มักนำเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าหั้นเล่นบ่เป็นนะ
อยู่ใน YouTube อยู่ใน YouTube ผมเห็นลงอยู่
<laughs> ครับ ติดตามช่อง YouTube ได้ครับ ช่อง ช่องไหนก่อนครับอาจารย์ครับ
ช่องสวรรค์กงสวยเลยครับ
ครับ ช่องสวรรค์กงสวยนะครับพี่น้องช่องสวรรค์กงสวย
ครับ Facebook กับสวรรค์กงสวยเลยครับ
Facebook อะสวรรค์กงสวยครับเอาให้เบอร์โทรไปนะครับ
ครับ
มาเดี๋ยวพี่น้องโทรมาถาม
ครับก็ศูนย์เก้าสี่สามสองแปดหนึ่งสามศูนย์สี่
หนึ่งสามครับผม
นะ
เบอร์โทรตามนี้นะพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจ
ตัวนี้
ซ่านกงผ้าต่อตุ้ม
มีแบบนะครับ
มีหมดครับ ครบเซตครับ ครบเซตของ อ่า ของการต่อดินครับพี่น้อง ครับ
พวกคืนพวกอย่างก็มีกันครับ
ครับ ขึ้นกับมีเลยพี่น้องเด้อครบเซต
แต่ว่าเป็นเป็นคืน
ครับ
มูฝากขายนะครับบ่เป็นงานผม
อ่า ครับ จังติดต่อเพิ่นเบิ่งครับจังติดติดต่อแอดเฟซเพิ่นมาก็ได้พี่น้องครับ
เป็นงานนอก
สวรรค์กงสวยนะครับ พวกเล่นนกดินอยู่ในกลุ่มนกดินเกษียณเพิ่นนะครับ เพิ่น เพิ่นโพสต์เพิ่นแชร์ดูอยู่ นี่นะครับ ฝีมือ ฝีมือกงมันนี่นะครับ ทนนี่พี่น้องนี่ จนลืมหมดแล้วนี่
นกบิน
ครับ พะเนียดนี่เศร้าคักๆเลยติครับ
เก่าครับเก่า
เศร้าเนาะมันได้ยากเนาะพะเนียดเนาะ
ครับมันอันนี้ไหม
อืม
มันบ่มีเวลาไปรอมันปานนั้นไหมครับ
ครับ
คือหลักๆผมเล่นนกกับดินน่ะผมก็มาเล่นสายอ้อยครับ
ครับ
ไอ้ที่มาอ้อยแต่เหียกแต่หยังเล่นอยู่ผมก็บ่เอานะครับ
อืม ทางเลยติ
แม่นครับผมผมเล่นสายทางๆนะครับแบบ
อืม อืม
แบบบู้ล่างพันไปเลยนะครับถ้า
ครับ
ถ้าใจคือลงสู่ดีจริงๆไหมครับ
อืมคันคันบ่เข้าก็คือบ่เข้าเลย
แม่นครับคือพวกเขาเลยนะครับคือเขาต้องยับ
ครับลักษณะเดียวกันกับผมล่ะผมมักจั่งซั้นนะสิมาขันแหน่บ่ขันแหน่บ่เอาดอกผม
เขาต้องยับเลยนะครับ ครับ
ครับ
หาหมูมันเฉลยหมูมันหาจับเฉลยดีความหลายๆมันก็สิ
ครับ
มีโอกาสนะครับ
อืม ครับผม
เพราะว่า
เอา
ให้มันอัดนกนกว่าเลยนะครับผมผมมักแบบนั้นนะครับ
ครับ อืม
คือโยนหาปุ๊บถ้าโยนหาปุ๊บถ้าได้ยินเสียงคืออัดเลยนะครับ
ครับแม่นว่าใจสิขาดมาอ้อยอยู่หั้นติ
แม่นครับผมว่าตะลอนตะลอนอย่างผมบอกครับ
เอา ครับตัวนี้แบ่งอยู่ห้าใบเท่าเด้อพี่น้องเด้อครับจั่งใดติดต่อมานี่
จะเลยสิบตัวครับตัวนี้
ซื้อเจ้าหยังก่อนครับนี่ ซื้อซื้อมันซื้อหยังครับ
ตัวนี้สามขีดหน่อยครับ
สาม เค น้อยเฉลยสิบกว่าโตครับแบ่งอยู่ห้าพันหาเท่านะครับ ส่วนตัวนี้เฉลยสามสิบกว่าแล้วนะครับพูนซับนี่ แบ่งอยู่สิบแปดใบเท่าพี่น้อง หมูบ่ฝาดดอกครับสิบแปดใบเท่านะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับพี่น้องครับอาจารย์สวรรค์เพิ่นยินดีรับสาย แต่ช่วงนี้เพิ่นสิยากจักหน่อยนะเพิ่นเฮ็ด <laughs> เฮ็ดกรงอันนี้ก็ฝีมือเพิ่นล่ะครับเนี่ย งานหวายแท้ครับ งานฝีมือ
อันนี้หวายไทยเฮา
ครับ
บ่มีหวายอินโดนะครับ
ครับอืม
ตัวนี้หวายไทยเฮามันก็สิบ่งามดอก
โอ้เฮ็ดงามคักนี่เด็กน้อยขึ้นนั่งได้พุ่นตัวนี้ ครับ
มันก็สิบ่งามดอกมันนั่น มันแบบผมเก็บหวายไทยมาหวายไทยเฮาก็สิดำๆเนาะ
ครับ
มันบ่คือหวายหวายทางนอกเขา
อืม ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้จั่งซี้ก่อนนะพี่น้องเด้อครับผม สวัสดีครับ